ประสงค์นิกรชาวตรังพร้อมใจใส่เสื้อสีฟ้าร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ขณะที่ประชาชนชาวตรังต่างปลาบปลื้มเข้ารับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานเตรียมพร้อมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ติดตามรายละเอียดของข่าวได้จากธัญวรรณจิระโรในข่าวตรังยามบ่าย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะวันนี้อยู่กับดิฉันธัญวรรณจิระโรค่ะประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พสกนิกรชาวตรังพร้อมใจกันพร้อมใจกันถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เช้าวันนี้ที่จังหวัดตรังนะคะประสงค์นิกรชาวตรังทุกหมู่เหล่าร่วมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้ร่วมกันสวมเสื้อสีฟ้า ทำบุญตักบาตรกันตั้งแต่เช้าตรู่นะคะที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีกตัญญูกตเวทีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่แก่ประสบนิกรชาวไทย จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีที่ห้องประชุมโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนายสมศักดิ์ปริสุทโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรเปิดกลวยกระทงดอกไม้สดและกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลถวายเครื่องราชสักการะและกล่าวคำอศิรวาทราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพร้อมกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นอกจากนี้ยังมีการลงนามถวายพระพรและร้องเพลงสดุดีเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีข้าราชการและหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก และในเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า นายสมศักดิ์ปริสุทโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาและพลังมวลชนทุกหมู่เหล่าหลายพันคนต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้า เข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยนายสมศักดิ์ปริสุทโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้ถวายคำนับหน้าพระบรมสาขออภัยค่ะพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและเปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายเครื่องราชราชสักการะ จุดเทียนถวายพระพรจากนั้นกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวนำถวายพระพรก่อนที่วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมถือโคมเทียนและร่วมขับร้องเพลงสดุดีมหาราชค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะกับกิจกรรมดีๆที่ชาวตรังค่ะก็ได้ร่วมใจกันนะคะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ ยังมีการจุดพลุนะคะสวยงามมากมายเลยทีเดียวค่ะ และก็ยังอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งชาวตรังค่ะก็ได้มีการเข้ารับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทาน เพื่อร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อวานเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ศาลากลางจังหวัดตรัง นายสมศักดิ์ปริสุทโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายกิตหลีกภัย นายกองค์การบริหารส่วน ขออภัยค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะ และประชาชนทั่วไปค่ะ ก็เข้ารับมอบเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานในกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ เนื่องใน วโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดซึ่งรัฐบาลได้กำหนดจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคมนี้ตามพระปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่จะจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีร่วมกันของประชาชนชาวไทยด้วยทรงเห็นว่ากิจกรรมปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่ดีเป็นการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนให้มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสามัคคีของพสกนิกรทุกหมู่เหล่าอีกด้วย สำหรับจังหวัดตรังนะคะก็มีผู้มาลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยแปดสิบ คน อย่างไรก็ตามค่ะยังมีผู้ที่สนใจจะปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติที่ลงทะเบียนไม่ทันก็ยังสามารถมาลงทะเบียนได้อีกนะคะโดยบุคคลดังกล่าวก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานในครั้งนี้ได้ค่ะโดยสวมเสื้อสีฟ้าเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีซึ่งการลงทะเบียนรับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานที่จังหวัดนะคะก็จะเปิดให้ประชาชนชาวตรังค่ะสามารถมารับได้ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ โดยนำหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน และสำหรับผู้ที่ไม่สามารถมารับได้ด้วยตนเองนะคะก็สามารถนำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมาให้บุคคลที่รับแทนได้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่พลุละหมาดหมู่ที่สองตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจำนวนหนึ่งล้านตัว ซึ่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ถือว่าเป็นวันมิ่งมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่มีความสำคัญยิ่งต่อปวงชนทุกแห่งหนในประเทศไทยจังหวัดตรังและกรมประมงนับเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้น้อมนำแนวทางอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ท่านมาพัฒนากิจการประมงในหลายๆด้านและได้ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่าจึงได้ดำเนินกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายเป็นพระราชกุศลและในวันนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดตรังก็ได้มีการจัดเตรียมพันธุ์สัตว์น้ำจืดนะคะจำนวนหนึ่งล้านตัวได้แก่ปลาตะเพียนปลายี่สกและกุ้งก้ามกรามสำหรับผู้ระหมาดแห่งนี้นะคะก็ได้ทำการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งทำการประมงเป็นสถานที่พักผ่อนนะคะเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรของชุมชนมาอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้พันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยค่ะก็สามารถที่จะเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ไปยังแหล่งน้ำใกล้เคียงได้ทั้งนี้นะคะทางชุมชนก็ได้ช่วยกันบริหารจัดการดูแลแหล่งน้ำให้มีการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่มีการจัดขึ้นในจังหวัดตรังของเราค่ะ คุณผู้ชมคะยังไงก็อย่าลืมกิจกรรม Bike for Mom นะคะซึ่งกิจกรรมก็จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้โดยการสวมเสื้อสีฟ้าแล้วก็นำจักรยานมาร่วมกันปั่นกันได้ค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังมีข่าวสารดีๆให้ติดตามค่ะ
พ่อมีรอยเท้าให้เราก้าวเดินตาม พ่อสอนเราทุกอย่าง ให้เรารู้จักเหนื่อย อดทน เพื่อความสุขในวันข้างหน้า บากบั่นพยายาม เพื่อค้นหาความหมายของคำว่าชีวิต พอเพียง พอดี เพื่อเป็นรากฐานให้ชีวิต เอื้อเฟื้อ แบ่งปัน เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างสุขแก่สังคม แบบอย่างแห่งวีรบุรุษ แบบอย่างแห่งการเสียสละ แบบอย่างแห่งความสุขที่ยั่งยืน แบบอย่างแห่งองค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
บ้าน ที่ที่ให้ความอบอุ่น ความสุขแก่เรา บ้าน ที่ที่ปกป้องภัย ภยันตราย ถ้าวันนี้บ้านถูกทำลาย แล้วที่แห่งใดจะให้ความอบอุ่น ความสุข ความปลอดภัยแก่เราได้อีก ร่วมมือกันปกป้อง รักษาทรัพยากรธรรมชาติ บ้านหลังสุดท้ายของเรา โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมการรักษาธรรมชาติทุกรูปแบบ
ขอเชิญประสบนิกรชาวไทย ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ที่ กรุงเทพมหานคร ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม และต่างจังหวัดที่ศาลากลางแต่ละจังหวัด มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต สิบหก สิงหาคมนี้ เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไป Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
สองของรายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะ ที่สหกรณ์อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ เขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการออมนะคะ โดยมีการผ่ากระบอกไม้ไผ่ รวมทั้งจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความรักความสามัคคี และปลูกฝังวิถีสหกรณ์ค่ะ ที่สหกรณ์อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง นายสถาพรประทุมทองนายอำเภอปะเหลียนนะคะ เป็นประธานในพิธีเปิดงานครบรอบ สี่สิบ ปี สหกรณ์อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ซึ่งสหกรณ์อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะ ก็ได้มีการก่อตั้งขึ้นภายใต้ความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องเกษตรกรชาวปะเหลียน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเริ่มต้นนะคะ ก็มีสมาชิกจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด คน ระดมทุนเรือนหุ้นแรกนะคะ จำนวน หนึ่งพัน ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ทุนนะคะ เพื่อดำเนินธุรกิจสินเชื่อให้แก่สมาชิก และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สหกรณ์ก็ได้สะสมทุนเพื่อพัฒนางานสหกรณ์มาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะสหกรณ์ก็มีสมาชิกกว่า สามพัน คน มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ค่ะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงถึงพลังความรักความสามัคคีและปลูกฝังวิถีทางสหกรณ์ การจัดงานดังกล่าวมีกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะประกอบด้วยกิจกรรมนิทรรศการของสหกรณ์และและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กิจกรรมการออกร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูก และกิจกรรมส่งเสริมการออม โดยมีการผ่ากระบอกไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะจำนวนกว่า สี่ร้อย คนเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆของทางอำเภอปะเหลียนนะคะ ได้มีการส่งเสริมให้พี่น้องในอำเภอปะเหลียนนะคะได้รู้จักการออมนะคะ แล้วก็รู้จักกับสหกรณ์นั่นเองค่ะ ถนนยุบทั้งเลนนะคะที่สายตรังกระบี่หลังมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันค่ะก็ได้มีการเร่งนำสะพานเหล็กมาซ่อมชั่วคราวนะคะ ซึ่งก็ใช้งานได้ สอง อาทิตย์ แนะประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางค่ะ วันนี้ที่จังหวัดตรังนะคะ เจ้าหน้าที่จากศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่ สี่ อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกรมทางหลวงจำนวนกว่า สี่สิบ ชีวิตค่ะ ก็ช่วยกันซ่อมแซมทางหลวงหมายเลข สี่ สายตรังกระบี่ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ช่วงห้วยยอดวังวิเศษ หมู่ แปด ตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอดนะคะ ซึ่งเป็นเส้นหนึ่งในเส้นทางสายหลักฝั่งอันดามันจากตรังไปจังหวัดกระบี่ พังงา ภูเก็ต และจังหวัดระนอง ซึ่งหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันประกอบกับเส้นทางนี้เป็นทางซับน้ำทำให้ถนนลาดยางบริเวณตรงกลางฝั่งซ้ายเกิดน้ำเซาะดินด้านล่างยุบตัวลงนะคะ บริเวณกว้างขนาด ยี่สิบ เมตร ลึก สี่ เมตร ถนนหายไปทั้งเลนค่ะ จึงต้องมีการปิดเส้นทางในช่วงนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัย ซึ่งนายสุริยวุฒิรับลักษณ์บรรจงนะคะ นายช่างโยธาชำนาญงานศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่ สี่ อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกรมทางหลวง ก็ได้กล่าวค่ะว่าจากการสำรวจค่ะก็พบว่าบริเวณถนนเส้นนี้ดินชั้นล่างไม่แข็งแรง เป็นจุดทางไหลของน้ำและเป็นพื้นที่ลุ่มที่ซับน้ำเมื่อมีฝนตกลงมาสะสม ก็จะทำให้น้ำเซาะทำให้ถนนเสียหาย และบริเวณไหลทางนะคะมีความลึกลงไปจากถนนประมาณ แปด เมตร ก็เกรงว่าอาจจะมีการทรุดตัวได้ หากมีฝนตกซ้ำ เพราะเกิดรอยร้าวบริเวณเลนถนนด้านขวาเป็นทางยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร จึงได้มีการถอดแผงเหล็กราวถนนบริเวณนี้ออกทั้งหมด เพื่อเป็นการรักษาทรัพย์สินของทางราชการ ทั้งนี้การซ่อมแซมถนนนะคะก็จะใช้วิธีการสร้างเป็นสะพานเหล็กแบลขนาดยาว ยี่สิบห้า เมตร สอง ตัวคู่ และกว้าง สี่ เมตร เพื่อเชื่อมต่อถนนเป็นการชั่วคราว โดยมีอายุการใช้งานประมาณ สอง สัปดาห์ ก่อนที่ทางแขวงการทางกระบี่ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเส้นทางนี้จะดำเนินการซ่อมบำรุงเป็นการถาวรต่อไป โดยในขณะนี้นะคะก็ได้มีการนำป้ายเตือนค่ะ ให้บอกประชาชนนะคะให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีการซ่อมแซมแล้วเสร็จ เพราะเกรงจะเกิดอันตราย ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณจะให้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานนะคะว่าถนนเส้นนี้บริเวณดังกล่าวก่อนหน้านี้ก็มีการ เกิดหลุมยุบมาแล้ว สอง ครั้งค่ะ แล้วก็เพิ่งซ่อมเสร็จไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ยังไงก็ผู้ที่สัญจรไปในถนนทางหลวงหมายเลขสี่นะคะ สายตรังกระบี่นะคะ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ช่วงห้วยยอดถึงวังวิเศษ หมู่ที่ แปด ตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอดนะคะ ใครที่สัญจรบริเวณนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ก่อนในช่วงเวลานี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าบ่าวเอกรอเราอยู่แล้วในช่วงทีวีบริการค่ะ
ได้เรียนรู้ ได้พยายาม แต่เป้าหมายชีวิตจะไปไม่ถึงเลย ถ้าไม่ยอม ไม่ให้ ไม่คุย ไม่รัก หาคำตอบให้ชีวิตและพิชิตความฝันให้กายและใจเป็นสุข โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมชีวิตเพื่อสันติสุขทุกรูปแบบ การไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน การไม่ยอมลดราวาศอกซึ่งกันและกัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องหันหน้าเข้าหากัน ยอมรับซึ่งกันและกัน สร้างรัก สร้างสามัคคี สร้างความปรองดอง เพื่อคนไทยด้วยกัน สทท.ตรัง สนับสนุนความรัก ความสามัคคีทุกรูปแบบ
พ่อมีรอยเท้าให้เราก้าวเดินตาม พ่อสอนเราทุกอย่าง ให้เรารู้จักเหนื่อย อดทน เพื่อความสุขในวันข้างหน้า บากบั่นพยายาม เพื่อค้นหาความหมายของคำว่าชีวิต พอเพียง พอดี เพื่อเป็นรากฐานให้ชีวิต เอื้อเฟื้อ แบ่งปัน เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างสุขแก่สังคม แบบอย่างแห่งวีรบุรุษ แบบอย่างแห่งการเสียสละ แบบอย่างแห่งความสุขที่ยั่งยืน แบบอย่างแห่งองค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
บ้าน ที่ที่ให้ความอบอุ่น ความสุขแก่เรา บ้าน ที่ที่ปกป้องภัย ภยันตราย ถ้าวันนี้บ้านถูกทำลาย แล้วที่แห่งใดจะให้ความอบอุ่น ความสุข ความปลอดภัยแก่เราได้อีก ร่วมมือกันปกป้อง รักษาทรัพยากรธรรมชาติ บ้านหลังสุดท้ายของเรา โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมการรักษาธรรมชาติทุกรูปแบบ
ในช่วงนี้นะคะเราไปพบกับบ่าวเอกในทีวีบริการข่าวสารรอบเมืองตรังกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่องสิบเอ็ดจังหวัดตรัง ท่านผู้ชมก็สามารถส่งเข้ามาฝากงานประชาสัมพันธ์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าประชาสัมพันธ์ต่างๆ ค่าสมัครงาน ค่าสมัครเรียน ค่างานบวชหรือว่าค่างานศพ สามารถส่งมาได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ สถาบันการพลาศึกษา วิทยาเขตตรัง สอบราคาจัดซื้อวัสดุการศึกษา จำนวนสามรายการ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สถานีตำรวจภูธรยานตาข้าว ค่ายโถตลาดพัสดุของราชการ จำนวนหนึ่งรายการ เป็นครุภัณฑ์ประเภทยานพาหนะรถจักรยานยนต์ จำนวนเซ่คัน ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารค่ายโถตลาดพัสดุได้ครับในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ เทศบาลนครตรัง จ้างปรับปรุงซ่อมแซมโรงพละศึกษา จำนวนเสพันธ์สีหนัง ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด สอง ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ เทศบาลนครตรังครับ สอบราคาจ้างก่อสร้าง อาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลแปด ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด สอง ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สุดท้ายในข่าวของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตตรัง ขยายเวลารับสมัครสอบคัดเลือก บุคคล เพื่อจ้างเป็นพนักงานเงินรายได้ ตำแหน่งพนักงานขับรถจำนวนหนึ่งอัตรา รับสมัครนะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณบ่าวเอกนะคะที่นำข่าวสารดีๆมาฝากพวกเรากันค่ะในช่วงนี้เราไปกันที่ราคายางพาราตลาดกลางหาดใหญ่กันค่ะ ยางแผ่นดิบนะคะกิโลกรัมละสี่บาทขออภัยค่ะสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันชั้นสามกิโลกรัมละห้าสิบบาทเก้าสิบสตางค์น้ำยางสดณโรงงานกิโลกรัมละสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ผลปาล์มทลายกิโลกรัมละสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึงสี่บาทสิบสตางค์ค่ะ ไปกันที่พยากรณ์อากาศนะคะจังหวัดตรังมีเมฆและมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรมากกว่าสองเมตรในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสส่วนวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีวันพรุ่งนี้ดวงดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกิจกรรม Bike for Mom กันด้วยนะคะซึ่งก็จะเริ่มกันในวันอาทิตย์นี้แล้วค่ะยังไงก็เตรียมสุขภาพให้พร้อมนะคะเพราะว่าในเขตจังหวัดตรังของเราไปกลับทั้งหมดเนี่ยจำนวน ยี่สิบหก กิโลเมตรค่ะยังไงก็เตรียมสุขภาพให้พร้อมแล้วก็อย่าลืมนะคะผู้ที่ลงทะเบียนไว้ก็สามารถไปรับเสื้อได้นะคะในวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวตรังยามบ่ายกันแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมา